ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในช่วงไม่นานมานี้เนี่ยมีคนในวงการบันเทิงสูญเสียไปมากมาย
ครับ
หนึ่งในนั้นนะคะก็คือนักแสดงวัยรุ่นค่ะน้องบีมปภังกรจากไปในวัย ยี่สิบห้า ปีที่ตอนนั้นเนี่ยใครหลายๆคนเนี่ยเขาใช้คำพูดง่ายๆที่เข้าใจกันได้ก็คือไหลตาย
ถูกต้องแล้วครับนะฮะก็ด้วยสภาวะนะครับระบบไหลเวียนของโลหิตนะฮะแล้วก็การหายใจเนี่ยล้มเหลวครับจากไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาครับสร้างความเสียใจให้กับทั้งครอบครัวเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเพื่อนสมัยเรียนรวมไปถึงเหล่าแฟนคลับอีกเยอะแยะมากมายนั่นเองฮะ
ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะที่วัดเทพลีลาก็ได้มีพิธีชาปนกิจนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะดูภาพบรรยากาศนะคะมีทั้งครอบครัวเพื่อนสนิททั้งในแล้วก็นอกวงการค่ะมาร่วมส่งดวงวิญญาณของน้องบีมเป็นครั้งสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแบบนี้มีทั้งมาร์ชจุฑาวุฒิค่ะโอบโอบนิธิเงินอนุภาสนะคะแล้วก็ไมค์ลภัสลันค่ะรวมไปถึงอีกเยอะเลยคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีออกัสวชิรวิทย์นะคะแล้วก็นิ้งชัญญามีการขึ้นกล่าวคำอาลัยถึงน้องบีมบรรยากาศก็โศกเศร้ากันอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ใช่ครับคุณแม่จี๊ดดาวิกานะครับแม่ของน้องบีมเปิดใจทั้งน้ำตาว่ายอมรับเลยครับว่าเสียใจแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทุกคนจะดำเนินชีวิตต่อไป
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้วส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องบีมนะครับคุณแม่ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าคุณแม่เนี่ย
ขอให้เขา ขอให้เขาไปในภพภูมิที่ดี
เป็นคนไปเจอน้องด้วยตัวเอง
ไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะ
ก่อนที่คุณแม่จี๊ดนะครับจะเผยถึงคำพูดสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกชายก่อนลูกชายจะจากไปไปฟังจากคุณแม่จี๊ดกันครับ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ คือกังวลตั้งแต่ตอนบ่าย คือบีมเนี่ยไม่เคยผิดนัด แล้วก็ถ้าโทรไปอ่ะ อีกแป๊บเดียวเขาก็จะโทรกลับ แต่วันนั้นน่ะติดต่อไม่ได้ ไม่โทรกลับ ไม่อ่านไลน์ ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ไม่มีเลย ใช่ค่ะ ปกติ ปกติ ผลจากลองโควิดหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะ ต้องรอผล รอผลจริงๆ ก็คือจะรออีก สี่สิบห้า วัน แต่ว่าปกติแล้วน้องเป็นคนแข็งแรง ก็ออกกำลังกาย ก็เล่นออกกำลังกายตั้งแต่เด็กเนาะเตะบอลไปยิม ก็จะ ก็ แข็งแรงอะค่ะ ผลชันสูตรเรื่องเบื้องต้นก็คือระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว จิมไม่ต้องห่วงเลยอะ ทุกคนจะดำเนินชีวิตต่อไป ขอให้เขา ขอให้เขาไปในภพภูมิที่ดี ไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็คือความรู้สึกของคุณแม่จี๊ดนะครับที่ได้พูดกับลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ลูกชายจะจากไปหลังจากวันนี้ไปนะครับทางครอบครัวของน้องบีมนะครับก็จะมีการทำบุญเจ็ดวันนะครับและนำอัฐิไปลอยอังคารที่วัดบางจากอำเภอปากเกร็ดนะฮะจังหวัดนนทบุรีครับ
ค่ะ
ทั้งทีมงานวันบันเทิงแล้วก็รวมไปถึงคิวและเดียนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องบีมด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ